กราบสวัสดี เอฟ ซี อาจารย์น๊อตตี้วิวัฒน์นอนนอกทุกคนครับวันนี้อยู่กับผม อาจารย์น๊อตตี้วิวัฒน์นอนนอกเจ้าของ YouTube ช่องอาจารย์น๊อตตี้พารวยวันนี้วันที่สิบ สิบสามบ่สิบสามเดือนพฤษภาสองห้าหกสี่นะครับ ก็ใครเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์วันนี้บอกแนวทางทั้งฮานอย แล้วก็อ่า อะไรนะ ฮานอยแล้วก็หวยลาวนะครับ นี่ลืมดูลาวสตาร์เลยลาวสตาร์เข้าไหมเดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งจ้ะ ลาวสตาร์ลาวสตาร์เลขที่ออก สามสามห้าหนึ่งแปดสามสามห้าหนึ่ง แปดสามสามห้าหนึ่ง โอเคไม่มี อ่ะนะครับเดี๋ยวปากกากระดาษขึ้นมาเลย อ่ะสำหรับฮานอยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวใกล้เวลาแล้วอาจารย์บอกหน่อยแล้วก็จะบอกลาวเดี๋ยวจะไปไลฟ์สดใน Facebook สักครู่นะฮะ ฮานอยวันนี้ฟันสี่เด่นสี่รูดสี่นะครับใครยังไม่กดแชร์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยเม็ดเดียวคือสี่ห้าห้าสี่เลยให้เม็ดเดียวก่อนเลยเผื่อซื้อไม่ทัน ตัวเจาะครับ สี่ห้า สี่เจ็ด ห้าเจ็ด สี่หก สี่หนึ่งแล้วก็สี่สอง อ่ะนะครับ สี่ห้า สี่เจ็ด ห้าเจ็ด สี่หก สี่หนึ่ง สี่สอง สามตัวมีสี่ห้าเจ็ด สี่ห้าหนึ่ง สี่ห้าหก สี่ห้าเจ็ด สี่ห้าหนึ่ง สี่ห้าหกตัดห้าเจ็ด ห้าหนึ่ง ห้าหกเล่นด้วยนะครับสำหรับฮานอยเนาะ ก็สำหรับลาวนะครับลาวเนี่ยงวดก่อนเนี่ย ฟันศูนย์เจาะศูนย์สี่ตรงๆเลยนะครับงวดก่อนถือว่าอาจารย์น็อตทำได้ดีแล้วก็แม่นมากเนาะ วันนี้ก็ อ่ะฟังนะครับใครยังไม่กดแชร์กดแชร์คอมเมนต์ด้วยให้กำลังใจนานๆอาจารย์ได้มาอัดคลิปยาวๆทีเพราะว่าเนื่องจาก อาจารย์ไม่ค่อยมีเวลาเนาะเพราะว่าไม่ ไม่ค่อยว่างแล้วกัน นะครับ ผมชอบทานน้ำเนี่ย มันหวานดี อ่ะเอาเรานะครับเดี๋ยวว่าจะไลฟ์สดใน Facebook อยู่ ลาววันนี้เด่นเจ็ดฟันเจ็ดรูดเจ็ดครับ ลาววันนี้เด่นเจ็ดฟันเจ็ดรูดเจ็ดครับเจ็ดสอง เจ็ดสี่ สองสี่อย่าลืมนะงวดก่อนนี้เข้าเต็มๆเลย เจ็ดห้า เจ็ดเจ็ด แล้วก็เจ็ดหกอ่ามีเบิ้ลด้วยฝากเจ็ดเจ็ดไว้ด้วยฟังอีกครั้งเจ็ดสอง เจ็ดสี่สองสี่ เจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดแล้วก็เจ็ดหก สามตัวมีเจ็ดสองสี่ เจ็ดเจ็ดสองเจ็ดสองห้า เจ็ดสองสี่เจ็ดเจ็ดสองเจ็ดสองห้ามีหามตัวหนึ่งนะฮะเม็ดเดียวเจ็ดสองสองเจ็ดนะขอให้ลูกศิษย์ทุกคนโชคดีห่างไกลจากโรคร้ายโควิด สิบเก้า วันนี้ไม่ได้จุดธูปปู่ให้เดี๋ยวจะจุดในไลฟ์สดแล้วกันนะครับขอให้เฮงรวยๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ออนอตตี้ด้วยนะครับอาจารย์น๊อตตี้ขอลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับ เอาเอาเอาโทรศัพท์ตก นะฮะโทรศัพท์ตกบ๊ายบาย สงสัยเลขจะแตก
ฮักกับอ้ายสิให้ไอโฟนอีกบ่ดนสิให้แลมโบคันเอาอ้ายสิเป็นไฮโซซื้อคอนโดกลางท้องรออ้ายคนนี้รูปบ่งามแต่ตามใจทุกอย่างที่ขอค่าดองร้อยล้านพอบ่สร้อยคอสิเอาเท่าใด
ฮักกับอ้ายสิให้ไอโฟนอีกบ่โดนสิให้แลมโบคันเอาอ้ายสิเป็นไฮโซซื้อคอนโดกลางท้องหล่ออ้ายคนนี้รูปบ่งามแต่ตามใจทุกอย่างที่ขอค่าดองร้อยล้านพ่อบอสอยข้อสิเอาทอได้ หน้าตาบ่ให้แต่โอนไว้อยู่เด้อครับ พูดแล้ว
บำเพ็ญทรงศีลโยสโบกธรณีมหานาที สิริชมอันงดงาม มีความเลื่อมใสในพระสิริวิลาส เล็งเห็นโอกาสรัศมีพุทธองค์ดำรงพระธรรม ใต้ต้นจิกริมฝั่งนาที บังเกิดมีพายุฝนอันแห้งกล้าณ เวลาในการละบัดนานหยาดฝนลงพัน ต้ององค์ทานพระโคดม
หกศูนย์สาม เลขออกหกศูนย์สาม บ้า เออ
ครับวันนี้อาจารย์ก็จะมาสอนเทคนิคการรูดนะครับ การรูดหวยนี่ก็คือง่ายๆครับ การรูดหวยนะครับ นี่มันได้กำไรชัวร์หลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันรูดยังไงอาจารย์หนูได้ยินแต่รูดรูดกับวิ่งเหมือนกันไหมรูดกับวิ่งไม่เหมือนกัน วิ่งคือวิ่งตัวเดียวเช่นเราวิ่งศูนย์นี่มันจะออกอะไรก็ช่างในสามตัวนะมันจะไปอยู่หลักร้อยหลักอะไรก็ช่างเราได้แน่นอน แต่มันจะได้เช่นลงทุนไปหนึ่งร้อยมันจะได้มาสามร้อยถ้าออกบนล่างมันจะได้ประมาณสี่ร้อยคือกำไรลงทุนเยอะแต่กำไรน้อย ส่วนคำว่ารูดนะคะคำว่ารูดก็คือสมมุติวันนี้ให้รูดศูนย์นะครับ สมมุติวันนี้ให้รูดศูนย์รูดศูนย์ก็ซื้อเลยครับ รูดศูนย์หน่อยนะครับ ก็คือศูนย์ หนึ่งไอ้ศูนย์ ศูนย์จนถึงศูนย์ เก้าครับศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สามอะไรประมาณนี้จนถึงศูนย์ เก้าไปกลับบนล่างด้วยนะครับ มันจะเป็นทั้งหมดสามสิบแปดประตู แต่ถ้าแยกบนแยกล่างก็เป็นแค่สิบเก้าแต่ถ้าไปกลับบนล่างแล้วจะเป็นสามสิบแปดประตูเฮ้ยทำไมมันเยอะจัง มันได้กำไรเช่นรูดศูนย์ไปสิบบาท เราจะลงทุนไปสามร้อยแปดสิบบาท ถูกมานะครับ ถูกมาคือทุกวันนี้บางที่เขาก็จ่าย เก้าสิบ บางที่จ่าย เจ็ดสิบ อ้าวเราเอาคิดราคามาตรฐานคือจ่าย เจ็ดสิบ อ่ะถูกมาก็ได้ เจ็ดร้อย ครับ เราลงทุนตัวละ สิบ บาทไป สามร้อยแปดสิบ ลบ สามร้อยแปดสิบ บาท เหลืออยู่ สามร้อยยี่สิบ บาทครับ นี่คือกำไร ลงทุนไป สิบ บาท ถ้าดูศูนย์นะ นี่คือกำไรคือ สามร้อยยี่สิบ บาท สามร้อยยี่สิบ บาทนี้ค่าแรงขั้นต่ำแล้วนะครับ กินข้าวได้กี่คาบ เราอย่าไปซื้อเยอะ เราถูกทุกวัน เพราะหวยมันมีทุกวัน เราซื้อแค่นี้เพื่อหวังกำไร แต่ถ้าที่ไหนจ่าย เก้าสิบ จะได้กำไร ห้าร้อยยี่สิบ คือที่ไหนจ่ายเยอะมันจะได้เยอะกว่าเลย คือ ห้าร้อยยี่สิบ คือเรารูดแล้วมันจะออกอะไรก็ช่างเราไม่ต้องเจาะ แต่ถ้าใครอยากเจาะก็เจาะหกคู่นี้ให้นะ แต่ความเสี่ยงมันจะเยอะขึ้น แต่ถ้าใครรูดคือชัวร์เหมือนอาจารย์นี่เช่นหวยไทยรูดเก้ารูดเก้าไว้จบเลย ถ้าเราอยากได้เยอะขึ้นเราก็รูดเยอะไปสิ รูดตัวละร้อยหมด สามพันแปดร้อย ถูกมาก็กำไร สามพันสองร้อย อืม ถ้าจ่ายบาทเจ็ดสิบนะที่ไหนเก้าสิบก็กำไรอีกเท่าตัวเลยครับ แต่ถ้ามันมาบนล่างงวดไหนนะ เช่นศูนย์ออกบนออกล่างรอบนั้นนะเราได้คูณสองโอ้โหกำไรเท่าตัว นะหลายคนบอกว่าทุนน้อย ทุนน้อยก็รูดห้าบาท อืม ทุนน้อยก็รูดห้าบาท รูดห้าบาทหมดไปร้อยเก้าสิบถูกมาได้สามร้อยห้าสิบ ลบร้อยเก้าสิบครับ กำไรร้อยหกสิบนี่คือก็กำร้อยหกสิบก็ได้ค่าปลาทูอยู่แค่นั้นครับ ไม่ต้องคิดเยอะ รูดแล้วค่อยมาซื้อตัวที่ชอบ เน้นๆเอาเพิ่มเงินเอาแค่นั้นนะครับ อาจารย์ฝากไว้เป็นแนวทาง นี่คือเทคนิคการรูดนะครับ ขอให้ลูกศิษย์ทุกคนลองนำไปใช้ดูเผื่อจะโชคดีก็ได้ครับ สวัสดีครับ
พอผู้พี่ตนไทยละทานพระโคดม พอผู้ทรงองค์แก้วมณีนินลูกประเสริฐ เสด็จมาอยู่กำทางวัดผู้ต้องมอน องค์พ่อมาโพดไผ่ทั้งลูกหลานอยู่แท่นอ ให้องค์พ่อฮับหูสิบูสาพ่อสุยาม แท่นอ โอ้นอท่านเอ๋ยโอเดท่านผู้ฟังเอ๋ย ท่านได้ยินเสียงลำห้องลำเห่าลูกหลานเฮาถวยถวายดี ผ้ากะลำลายหลาย ถวยไทยแด่องค์พอ สิบลำไม้สาวลำไม้มีป่านหางไม่ดู สิบคนโซ สาวคนโซมีป่านพอโมจะลิน แต่นอ
ครับเรามาร่วมขอขมากรรมกันครับเมื่อกี้มีสายเข้านะครับการขอขมากรรมคือการลดกรรมการตัดกรรมใครไม่เคยถูกหวยใครดวงไม่ดีมาร่วมกันขอขมากรรมฟรีๆได้ที่ ตรงนี้ครับอ่ะตั้งนะโมพร้อมกันสามจบครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะท่องตามนะครับกายกัมมัง
กายกัมมัง
วจีกัมมัง
วจีกัมมัง
มโนกัมมัง
มโนกัมมัง
สันจิตจกัมมัง
สันติจกัมมัง
อสันจิตจกัมมัง
อสันติจกัมมัง
ขมันตุเม
ขมันตุเม
อโหสิกัมมัง
อโหสิกัมมัง
ภวตุเม
ภวตุเม
กรรมใดๆ
กรรมใดๆไม่ว่าจะเป็น
ไม่ว่าจะเป็น กายกรรม
กายกรรม
วจีกรรม
วจีกรรม
มโนกรรม
มโนกรรม
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้ทำล่วงเกินแก่ผู้ใด
ได้ทำล่วงเกินแก่ผู้ใด
ทั้งโดยตั้งใจก็ดี
ทั้งโดยตั้งใจก็ดี
ไม่ได้ตั้งใจก็ดี
ไม่ได้ตั้งใจก็ดี
ในภพชาติใดก็ตาม
ในภพชาติใดก็ตาม
ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
จงโปรดยกโทษ
จงโปรดยกโทษ
ให้เป็นอโหสิกรรม
ให้เป็นอโหสิกรรม
ให้แก่ข้าพเจ้า
ให้แก่ข้าพเจ้า
อย่าได้จองเวรจองกรรม
อย่าได้จองเวรจองกรรม
ต่อกันอีกเลย
ต่อกันอีกเลย
แม้แต่กรรมใด
แม้แต่กรรมใด
ที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม
ที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม
ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น
ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น
ยกถวายพระพุทธเจ้า
ยกถวายพระพุทธเจ้า
เป็นอภัยทาน
เป็นอภัยทาน
ขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้น
ขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้น
กลับมีเมตตาจิต
กลับมีเมตตาจิต
คิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า
คิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า
เพื่อจะได้
เพื่อจะได้
ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป
ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป
ด้วยอานิสงส์
ด้วยอานิสงส์
แห่งอภัยทานนี้
แห่งอภัยทานนี้
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
พร้อมทั้งครอบครัว
พร้อมทั้งครอบครัว
ตลอดจน
ตลอดจน
วงศาคณาญาติ
วงศาคณาญาติ
ผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า
ผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า
พ้นจาก
พ้นจาก
ความทุกข์ยากลำบากเข็ญใจ
ความทุกข์ยากลำบากเข็ญใจ
ความทุกข์อย่าได้ใกล้
ความทุกข์อย่าได้ใกล้
ความเจ็บไข้อย่าได้มี
ความเจ็บไข้อย่าได้มี
ขอให้มีความสุข
ขอให้มีความสุข
สวัสดีมีชัย
สวัสดีมีชัย
เสนียดจันไร
เสนียดจัญไร
และอุปัทวันตรายทั้งหลาย
และอุปัทวัน ตรายทั้งหลาย
จงเสื่อมสิ้นหายไป
จงเสื่อมสิ้นหายไป
นึกคิดปรารถนาสิ่งใด
นึกคิดปรารถนาสิ่งใด
ที่เป็นไปโดยชอบ
ที่เป็นไปโดยชอบ
ประกอบด้วยธรรม
ประกอบด้วยธรรม
ขอให้สิ่งนั้น
ขอให้สิ่งนั้น
จงพลันสำเร็จ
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 เทิน นิพพานังปัจจโยโหตุสาธุสาธุสาธุ นะครับ ก็จบลงไปแล้วสำหรับบทขอขมากรรมนะครับ ใครที่ดวงไม่ดีรู้ตัวว่าทำอะไรก็ไม่เคยถูกหวยมีแต่สุยนะครับซื้อเลขกับบ่ถือการงานการเงินกับบ่ดีนะครับได้มาเท่าไรก็ใส่ไปเมิดนะครับกับให้เขามาร่วมกันขอขมากรรมกับอาจารย์น๊อตตี้วิบวับนอนนอกได้ฟรีนะครับนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับยูทูบเบอร์น็อตคนนี้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอลาลูกศิษย์ทุกคนไปเจอกันตอนเย็นขอให้เป็นเศรษฐีนะครับ อย่าลืมติดเลขรถอาจารย์ไว้ด้วยนะครับ วันนี้ขอลาทุกคนไปก่อน สวัสดีครับ